เรามาดูนะ FORD T6 นะสเต็ปใช้งานนะควันบางๆนะ120นะเรามาดูเบิ้ลจัดกันนะ ควันบางๆนะเดี๋ยวมาดูความเร็วปลายนะ เดี๋ยวมาดูแรงม้านะ ความแตกต่างนะ ก่อนจูนอยู่ที่ 139 นะ แรงบิด 333 นะ แก้ไขนะ 337 นะ แรงม้าที่ล้อนะ หลังจูนขึ้นมา 170 นะ แรงบิด 421 นะ ก่อนจูนสีน้ำเงินหลังจูนสีเขียวนะ ความแตกต่างนะ ต้นกลางปลายนะ มาครบแล้ว